ทนเจ็บอาการ มานานหลายครั้งต้องทน มีหลายเหตุผล ต้องทนฝืนยิ้มเอาไว้ ยอม ในสิ่งที่ยอมเขาได้
ตรงนี้เป็นคอรัสนะยอมนะ
รู้สึกน้อยใจ
บอกถึงความพ่ายแพ
เป็นอย่างไร ล่ะทีนี้
้ เอ้ายุงลืม
อาการมันฟ้อง มาบอกถึงความพ่ายแพ้ ได้แต่นั่งยิ้มแย่ๆแล้วแกล้งทำไม่ใส่ใจ
ครับ ครับผม
ทนฟังคำพูดเขาไป
ได้แต่นั่งยิ้มแย่แย่
ยิ่งฟังก็ยิ่งกดดั
แล้วแกล้งทำไม่ใส่ใจ
น ฝืนยิ้มเอาไว้ถ้าร้อนตัวเขายิ่งได้ใจ ได้แต่นั่งเงียบเงียบแล้วยิ้มเอาไว้ ปล่อยใจไปตามอาร
ยิ้มแย่แย่
มณ์
แล้วแกล้งทำไม่ใส่ใจ
ได้แต่นั่งเงียบเงียบตามองหูฟัง
ยิ้มแย่แย่ ครับ
แล้วก็นั่ง
ครับผม
ยิ้มเย่เย่
พูดเข้าไป
แล้วแกล้งทำไม่ใส่ใจ
อ่ะเดี๋ยวนะ
ครับผม
แล้วแกล้งทำได้แต่นั่งยิ้มแย่แย่ แล้วแกล้งทำไม่ใส่ใจ
ทนฟังคำพูดเขาไป ยิ่งฟังก็ยิ่งกดดัน
เดี๋ยวนะ
ครับ
ไม่ใส่ใจ
เดี๋ยวอาจารย์
ไม่ใส่ใจ ทนฟังคำ ไม่ใส่ใจ ทนฟัง
อาจารย์
ฟังก็ยิ่งกดดัน ยิ่งฟังก็ยิ่งกดดันเข้าไป ยิ่งฟังก็ยิ่งกดดัน ยิ่งฟังก็ยิ่งกดดัน ยิ่งฟังก็ยิ่งกดดัน
เดี๋ยวครับอาจารย์แป๊บนึง ยิ่งฟังก็ยิ่งกดดัน ฝืนยิ้มเอาไว้ เออโอเค
ยิ่งฟังก็ยิ่งกดดัน
ฝืนยิ้ม
เอาไว้ ถ้าร้อนตัวเขา
ถ้าร้อนตัวเขายิ่งได้ใจ ได้แต่นั่งเงียบเงียบแล้วยิ้มเอา
อันนี้ได้แล้ว
ฟัง
ไว้
ก็ยิ่งกดดัน ฝืนยิ้มเอาไว้ถ้าร้อนตัวเขายิ่งได้ใจ
ฝืนยิ้มเอาไว้ถ้าร้อนตัวเขายิ่งได้ใจ
ครับ
ฟังก็ยิ่งกดดัน
ฝืนยิ้มเอาไว้ ถ้าร้อนตัวเขายิ่งได้ใจ ได้แค่นั่งเงียบเงียบแล้วยิ้มเอาไว้
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับ
ครับ
ฟังก็ยิ่งกดดัน ฝืนยิ้มเอาไว้ ถ้าร้อนตัวเขายิ่งได้ใจ ยิ่งกดดัน ฝืนยิ้มเอาไว้
ฝืนยิ้ม
ฝืนยิ้มเอาไว้ ถ้าร้อนตัวเขายิ่งได้ใจ ได้แค่นั่งเงียบเงียบแล้วยิ้มเอาไว้ ปล่อยใจไปตามอารมณ์